เอาไงใส่ใส่นี่ไหมใส่นี่แล้วคลุกเอาไหม
เออ เออแล้วคนจะเห็นไหมล่ะ
ก็ทำอย่างงี้
สวัสดีครับมาอยู่กันดี
บอด
อันนี้เป็นการบรรจุลายแดด
ไป ไป อะไรแดด
คาสเลดไป คาสเลดไปอันนี้ก็เหรอนี่คือรายการครัวไรอ่ะ
ปาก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 
วะ
ไว้ ไว้ ไว้
ว่าเพลงนี้นะคลิปแน่นอน
โอเคผมวันนี้เราจะมาเห็นเราแต่งตัวกันอย่างนี้นะครับผมญี่ปุ่นญี่ปุ่นมาเลยเพราะไปดูใน TikTok มาหรือดูในโซเชียลมาตอนนี้กำลังฮิตเลยครับผมนัตโตะ ถั่วเน่า
หรือถั่วเน่าถั่วเน่านั่นเอง
หรือญี่ปุ่น
วันนี้จะมาทำมันสามเมนูด้วยกันโดยมีถั่วเน่าเนี่ยเป็นตัวส่วนผสมอันแรกคือ
อ่า อ่า ขนมปังหน้าถั่วเน่า
ขนมปังหน้าถั่วเน่าเลยไอ้สองคือ
ผัดกะเพรา
ถั่วเน่า
เดี๋ยวเดี๋ยวผัดกะเพราถั่วเน่ามีคนทำเหรอมี
ไม่มีอ่ะมีเหรอ
มี search มาใน
เอาจริงเหรอ
Google
เฮ้ย
เฮ้ยกูเกิลเลยเหรอ
เฮ้ย Google เลย
มีอ่ะไอ้สุดท้ายคือ
ถั่วเน่าคลุกข้าว
คลุกข้าวแบบญี่ปุ่นเลย
เออแบบญี่ปุ่นเลย
อ่าอันนี้อันอันนี้โอเค
เออ มาก่อนอื่นมาชิมวัตถุดิบก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง
อ่า
ถ้าเราไม่เข้าใจวัตถุดิบเราทำอาหารไม่อร่อยแน่นอน
เฮ้ย
นี่ครับเชฟ
อะไรมือเลยครับมีมี ไปไหนอะมึงไปไหน
คุยก่อนมางอกินหมี่นิดนึง
โอ้โห
โอ้
ชีสเยิ้ม
อืมกิน ไอ้เหี้ย ขี้มูกกระจายเลยสัส
คนจนกว่ามันจะเกิดเป็นแบบเออฟองขาวๆอ่ะ
เป็นฟองๆวะ ขาว
มันต้องเป็นฟองด้วยเหรอ
ยืด
ๆเออ
กลิ่นซ่าๆเหม็นๆอับๆอ่ะ
มันจะเหมือนเต้าเจี้ยวบ้านเราไหม
อย่ายิ้มนี่จะกลิ่นตีนหมดไอ้เหี้ย
ๆไม่เหมือนเลย
เอาแค่กินนี้พอ
เอาแค่นี้พอไงมึงมาดมจริงๆดิเรามาดมกลิ่นจริงๆดิ
อื้อหือ
ซ่า
มันมันอับเค็มอ่ะอับไปทางเค็มอ่ะ
ซ่ามากอะ
นี่เรา
พี่ครับพี่กินอะไรกันเนี่ยครับเนี่ย
อ่า กูยังไม่ชินหรอกไอ้เหี้ย
ไม่
จะบอกกูว่ากูเคยกินแต่กับข้าวไม่เคยกินเปล่าๆเพราะ
อ่า
อ่า
กินเปล่าๆกูไม่เคยรอดเลย
ส่วนนี้
เอา
เลยเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้
ไอ้เหี้ย แล้วพวกกูจะรอดไหมเนี่ย
เออมาเยอะมาเยอะเอาครีมครีมพอครีมพอ
กินตีมานี่เลยอูด
นี่นะคุณผู้ชม
อ่า
กลิ่นแม่งแสบดากมากอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เฮ้ยอืม อืม
ไม่ไม่จริงกูไม่เชื่อแล้ว
อำเลยอำแล้วอำแล้ว เฮ้ยแต่ แต่มันดี
อดีที่อะไรไอ้นั่น ไอ้เหี้ย โดนแม่ป้อนยาไอ้เหี้ย
โคตรโกหกอ่ะเออไม่เฟกกูเฟก
โอ้ยเนี่ยน้ำตาไหลเสียงเสียงมึงไม่เคยเฟกไอ้เหี้ย
หลายอย่างจังล่ะ
ได้ได้
ขี้
บับ
ขี้สุดท้ายคือขี้
อุ้ยยืดด้วยเออ
เฮ้ยกินได้ เฮ้ยมันกินได้
เฮ้ย มันได้แต่แต่ไปปลายอ่ะ
เอานะ
บอกไป
อ่ะ กินได้บ้องกินได้
พี่ป้องกินได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้
ยืดดิ
อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อยได้
อร่อย
เฮ้ยมันอร่อยจริง
ช็อกโกแลตกินได้แต่ไปนานๆเนี่ยมันมาเอง
เปิดใจเปิดใจเปิดใจอย่าไปฝืนมันอย่าไป
หายใจไปเลยหายใจปกติ
เดี๋ยวมันมาเอง ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ไม่แย่ไม่แย่
เขากินกันไม่ได้หมดเลย
เอออร่อย
พร้อมกินเหล้ามา
ไม่แย่ขนาดนั้น อร่อย
หายใจไปหายใจไปหายใจไป
อร่อยนะ
เฮ้ย
อร่อยนะ
กินได้
อร่อยนะ
กินได้กินได้
อร่อย
ว่าสวรรค์กินได้ปะ
กินได้
เยอะ
รสชอบรสจัดอยู่แล้ว
กินได้
อร่อยใช่ไหม
กินได้
กินได้
ได้
เที่ยวว่ะชบอล
ตาแข็ง
กินได้ เหม็นก็เหม็น
โอ้ยได้ได้ได้เป็นโทรศัพท์เข้าเลยนี่ โทรศัพท์เข้าเลย ไป โอ้ ไอ้ตัดไปขี้ชะมดเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอาถั่วเน่าเนี้ยมาทำกับข้าวจะอร่อยกว่าเดิมไหมจะกินได้กว่าเดิมไหมไปดูเลยครับ โอเคผมมาดูกันเลยเมนูแรกที่เราทำก็คือ
ขนมปังหน้า
นัตโตะ
นัตโตะ
ยังไงคือเอาขนมปังมาแล้วราดแล้วก็กินเลยเหรอ
เดี๋ยวเราจะเอาขนมปังไปปิ้งก่อน
โอ้แล้วอย่างนั้นดิวะเฮ้ย
ปังไปหน้ามานะ
นี่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆด้วยจะแบบง่ายๆไอ้เหี้ย
ปิ้งก่อนแล้วก็เอาเอานัตโตะหน้า
นาบ
เออแล้วก็ใส่ชีสโรยหน่อย
เฮ้ย
แล้วก็อบ
เอ้ย
เก่งเนี่ยเริ่มเลยครับ
อ่ะมาโอเคมันเป็นเชฟรอดเราทำมานี้ได้มันไม่ติดกระทะอยู่แล้ว
ลืมคิดไปลืมคิดไป
เออ
อันนี้ให้อูตีรอเลยไหม
อ่ะปรุงตีปรุงตี
โอเคใครรู้บ้างวิธีการทำถั่วเน่าเป็นไงคือเอาถั่วไปทำให้มันเน่าให้มันนานๆอย่างนี้เหรอ
เหมือนเอาไปหมัก
หมักใส่เลย
ไม่รู้ว่าใส่อะไรเหมือนกันนะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้ใช่ไหมสรุป
ก็ไม่รู้แหละ
ไม่รู้แหละ
ไม่รู้เลย
มันหมักอะไรมันถึงซ่าอะไรขนาดนั้นมะ
เออ
โซดาเฮ้ยไอ้พวกซ่าขนมปังได้แล้วขนมปัง
เฮ้ย
เฮ้ยโอเค
ไวแท้ล่ะพี่บ่าวเอ้ย
อ่าอันนี้จะเสร็จแล้วนี่จะเสร็จแล้ว
เอาเอาซีสมาแกะ
ชีสเราชีสเราใช้อะไรใช้
มอสซาเรลล่า
มอสซาเรลล่ากับพาร์เมซาน
ใช้สองอย่างเลยเหรอ
เอามอสซาเรลล่าพอมั้ง
เออมอสพอ
เฮ้ยแต่หาว่าทุกคนกระโดดได้สามทีเหรอ
โอ้ยหนึ่งสองสามมึงไหนได้ข่าว
ข่าวที่ดังจังวะ
เฮ้ยได้ข่าวว่าตะบอลมีเพลงของนัตโตะดิ
เฮ้ยนัตโตจ้านัตโตจ้านัตโตจ้ารีบมาไวๆนัตโตจ้านัตโตจ้านัตโตจ้ารีบมาไวๆ
น่าจะเป็นเพลงลูกทุ่ง
อ่าอันนี้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เย้
แล้วใส่ไหนต่อตะวัน
แล้วก็เอา
โปะไปได้เลย
เอ่อ เอ่อแต่งหน้าแต่งหน้า
รู้ว่ารู้ว่าใส่รหัสที่อะไร
แต่งหน้าแต่งหน้า
เอ่อแต่งหน้าแต่งหน้า
แล้วแบ่งกินนะอันเดียวเนี่ยนะ
เออเดี๋ยวพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เอาเยอะเปล่าชิ้นเยอะเปล่า
เยอะเลย
เอาเอาเอาเท่านัตโตะเลย
เอากบเลยอ่ะกบเลยอ่ะ
แต่ไม่ได้กินนัตโตะอ่ะ
แล้วก็
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวจะเอาไปอบนะครับผมแล้วเดี๋ยวรอประมาณสิบนาที
อ่า
ห้าถึงสิบนาทีก็ว่ากันไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงจะออกมาเป็นหน้าตาเหมือนสปอนเลยหรือเปล่า
อุ้ยไม่เอาไม่กินอ่ะงั้นอ่ะ
อาจจะคล้าย
ไม่กินไม่กินขอไม่กิน
ไม่เอาไอ้เหี้ย
ได้เวลาที่เราจะต้องเปิดกันแล้วนะครับทุกคน
ๆอืม
สาม
โอ้ยไม่รอแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยละลายแล้ว
นี่ เอาภาพมาจับไหม
อุ้ย
ไอ้ที่นี่ไม่ต้องอะไรก็ได้ไอ้นี่อะไรก็ได้
เออ
ได้ skill มาจากเป็ดต้มปลาไหล
เฮ้ย
นะ
skill นี้
นะเออ
up skill ตัวเองอีกแล้ว
เก่งอ่ะ
นี่ไหม
เอาลาดหน่อยลาด
มายองเนสราด
อ่ามาลองเยสใส่เข้าไป
หน่อยลาดหน่อย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
อุ้ยสบอน หาคนไหนคลิปอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยมาหูรูดไม่ดีไงสัตว์
ไอ้เหี้ยมันเหมือนตดเลยอะ
แก่แล้วอย่างเงี้ย
ชิ้นหนึ่งเป็นของเราชิ้นหนึ่งเป็นของน้องๆอ่างั้นเดี๋ยวเอาออกมาหั่นก่อนแบ่งกัน
เออ น้องๆ
โอ้ยร้อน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 
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
มันต้องจับกูกูทำไมเรา
มึงไม่จับ มึงจะจับไงจะได้หายร้อนไว
หั่นแบ่งเลย
น้ำนะโตะตอนนี้ไม่เหมือนน้ำลายมากเลย มันแบบขุ่นๆนะ
เออ
เอาเลยใช่ไหมเอาเลยไหม
จริงเหรอมึงพูดจริงเหรอวะ
เอาเลยเหรอ
ว่ากูกินได้กูกินก่อนเลยนะ
อ่ะแต่ว่าไอพี่มีกันก่อนเลย
อ่าพี่มินเก่ง
อ่า
ร้อนป่ะ ไง เฮ้ย
อร่อยไหม
โอ้ยนานเหลือเกิน
คนจะบอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกินได้เหรอ
กินได้กินได้กินได้
ไม่เลอเมื่อกี้เลอเลอด้วยความอิ่ม
กินได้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 
เลอเลยอย่างเงี้ยมันเลอ
คิดไม่ได้เหรอคิดไม่ได้แล้วมั้งไอ้สัตว์
โอ้มา
คนอื่นมาอมด้วยอ่ะ
ไม่กินอ่ะ
วางเลยวางเลย มึงต้องกิน
ต้องกิน
จะวางทำไม
ไอ้เหี้ยแค่คนมันบอกว่าเฮ้ยกูกินได้กูว่ากูกินได้
เออ
ไม่ยังกินไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวกูลองกูกินได้ดูดิ
อ่ะ
เออโอ้เดี๋ยวกินได้
เออกูลองกูกินได้ดูเฮ้ยกูกินได้
กินเป็นคนกินเป็น
เออ หืมอร่อยเหมือนซูชิเลยนะ
เออ
เหมือนซูชิเลย
อืมกิน
อ้า เนี่ยมึงก็มามาไม่สุดอ่ะ
เนี่ย หน้าอย่างเงี้ยแล้วมึง
เออ
ไอ้สัตว์
คิดว่ากูจะเชื่อมึงเหรอว่ากินได้อะ
เออไอ้เหี้ยสามสามโอ้โห
ดูดิทำเป็นดีแล้วยิ้ม
กินได้กินได้
อ่ะป้อง
อืมเออกูกินเองหมดเลยก็ได้น่ะ
อ่าโอเค
เร็วเกินไอ้เหี้ย
นี่กูกินเองหมด
กูเอาเล็กสุดแล้วกัน
อุ้ยเอาแล้วเหรอลุงเอาแล้ว
ได้ตะวันกินได้
เออไอ้เชี่ยบอลอ้วนอีกแล้วกูไม่แดกแล้วดีกว่าว่ะ
เฮ้ย
กินได้เยอะกูอย่างกูกินหมดแล้วเงี้ย
เอา เอาพี่
มึงยังอมข้าวเป็นเด็กอยู่เลยเนี่ยไอ้สัตว์
พี่เป็นไง
ไง
กินได้ใช่ไหม
ต่อเลยกัน
โหลดโหลด มันเป็นอาหารอย่างแรกเลยที่กินแล้วโอฮาน่าสึมต้องควรเลย
อันนี้ไม่ติดไปทัดปากเลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ว่ะ
เหี้ยไม่ได้ไม่ได้
รสชาติมันแบบมันไม่เปลี่ยนอ่ะยังเหมือนเดิมอยู่อ่ะ
โอเคสรุปก็คือไม่ได้อยู่ดี
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เหมือนว่ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการความร้อนมากเท่าที่ควรเหมือนเดิม
แต่มีกูไอ้วุฒิกินได้ไงปกติก็กูสองคนกินได้
อร่อยนะ
ปกติเหี้ยมึงอ้วกคนแรกเลยสัตว์
เออกูกินกินได้ปกติ
คนจะบอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยกินได้เหรอ
กินได้กินได้
คิดว่ากูจะเชื่อมึงเหรอว่ากินได้อะ
เออไอ้เหี้ยสามสามโอ้โห
ดูดิ
ส่วนรวมแล้วกันอันนี้สองคนมันได้ไปส่วนรวมก็คือยังไม่ได้
อ่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวจะไปดูเมนูต่อไปคือผัดกะเพรา
เมนูนี้ยังไม่ผ่าน ผัดกะเพรานัตโตะ
ผัดกะเพราต่อไปดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้ครับผม
อ่า
อันนี้ได้แน่นอน
โอเคต่อไปกะเพรานัตโตะ
อ่า
ทำไงต่อเลยเอากะเพราปกติเลยใช่ไหม
ปกติเลยปกติเลยเดี๋ยวตำ
เอาทำแบบปกติ
โขกโขก
พริกตำโขลกพริกโขลกกระเทียม
เราใส่นัตโตะใส่หมูสับด้วยเหรอ
ใช่ใส่นัตโตะกับหมูสับช่วยช่วย
อ๋ออุ้ยกูว่านี้กูว่านี้ยังไงกินได้
สบายสบายสบาย
อาจจะให้สังเกตว่าเมนูกะเพราเนี้ยเราชิวกันมากแล้วทำเยอะแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเก่งอะเก่งอะ
แค่มาหลับตาทำได้แล้วโอเคผัดพริกผัดกระเทียมไปนะครับผมให้เกิดกลิ่นหอม
อ่าแล้วก็ใส่หมูสับลงไปผัด
หมูสับลงไปแล้วนัตโตะใส่ตอนไหน
นัตโตะเดี๋ยวเนี่ยใส่ต่อจากหมูสับเลยให้หมูสับสุกก่อน
โอเคให้มันให้มันผ่านความร้อนด้วย
เอออ่าน้องอาร์มอ่า
อ่าไม่เอาแม่ไม่กินแล้ว
สมมติแม่มึงยังอยู่นะ
เออ
และมึงกลับไปบ้านแล้วมึงถ่ายคลิปอันนี้เสร็จแล้วแม่ไปแล้วแม่ก็ซื้อนัตโตะมาให้มึงกินแต่แบบบังคับมึงเลยอะ
เออ เออ จะให้กินให้ได้เหรอ
ให้กินให้ได้อะ
ไม่ออกจากบ้าน จริงจะไปอยู่บ้านเด็กกำพร้า จะทำตัวเลวที่สุด
นัตโตะเนี่ยนะ
ใช่ถ้ามึงไม่กินอันเนี้ยต่อไปมึงจะไม่มีกินอีกเลยเขาบอกอย่างเงี้ย
แม่เรื่องอะไรผมเก็บตัวผมเปิดเปิดบ่อนนะเอ้า กูเก็บตังค์เปิดเปิดบ่อนนะแม่
หลงเดินทางชั่วหลวมตัวติดยา พ่อแม่ที่แก่ชรา
ใส่น้ำตกเลยไหม
อามอามสมมุตินะมึงเข้าป่าหลงป่าเลย
เออ เออ
มึงเหลือไอเนี่ยอยู่เนี่ยแพ็คเนี้ยทั้งแพ็คเลย
เออ
มึงทำไง
ว่าพลาสติกอะไปหลอมละลายแดกเอา
ใส่เลยไหม น้ำตกน้ำตก
อ่า แล้วต่อแล้วไอ้เหี้ยบิ๊กอ่า
ไอ้บิ๊กแล้วโอ้โหดูมันโรยลงไปดิบอลเฮ้ยแต่ว่ามันจะผ่านการปรุงรสแบบไทยๆ
เออ
เชื่อว่าเราน่าจะกินได้
แต่เรายังไม่ได้ใส่ซอสไม่ใส่อะไรนะ
ว่ากินได้อันนี้กินได้
อุ้ยเหนียวยังเหนียวอยู่เลยอ่ะ
อ่าใส่ซอสใส่ซอสใส่ซอส
ใส่ซอสเลย
ไม่เหี้ยเหมือนบัตรอ้วก
ผัดกะเพราอ้วกหมา
ผัดอ้วก
เอานะ
เอาใส่ไปเลยเออ
เอ้ เมนูนี้ทำง่ายสุดแล้วนะครับทุกคน
เฮ้ยแต่หน้าตาน่ากินนะ
ใช่ก็ตามเหมือนสบอล
น่ากินใช่ไหมล่ะ
ใช่น่ากินไง เดี๋ยวแล้วครับเฮ้ยไม่ดูไม่ออกเลย
ใช
เออ่
เฮ้ยกูว่าอันนี้ดีอันนี้ดี
เย้ เย้อันนี้ก็คือกะเพราถั่วเน่า
ใครจะแดกก็แดกกูไม่แดก
เฮ้ย
ไม่ได้
กินทุกคน
มามาชิมกันเดี๋ยวเหอะว่ามันจะทำให้เรากินได้อีกหรือเปล่า
แต่อย่ากินหมดนะเพราะว่าต้องเหลือให้น้องด้วย
อ่าได้
พอไม่ได้
เอาเลยใครก่อน
ระวังร้อนนะ
เออ
เหมือนที่ผัดเต้าเจี้ยวเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยกินผัดเต้าเจี้ยวเหรอ
เที่ยวขอมั่งแล้ว
เอาละครับเหมือนที่ผัดเต้าเจี้ยว
ผัดเต้าเจี้ยวเหรอผัดเจี้ยวเคยไม่เคยกินอ่ะ
มันกินได้เลยจริงเหรอกินได้เลย
เฮ้ยเอามั่งเว้ยเหี้ยช้อนใหญ่เลยจัด
อันนี้กินได้เลย
กินได้เลย
เฮ้ย
กลายเป็นถั่วฮาร์ดเค็มแบบเต้าเจี้ยวอ่ะ เออ
อันนี้กินได้เลย
แต่มีแบบกลิ่นกาแฟอยู่ในคอนิดนึง
กาแฟมาจากไหนอ่ะ
ก็มาจากไอ้นี่กลิ่นเดิม
อ่ะไอ้เหี้ยอร่อยจริงนะเนี่ยเนี่ย
อร่อยจริง
กินได้กินได้กินได้
เออว่ะ
กินได้เลย
จังหวะที่กินเสร็จแล้วปุ๊บพอลงออกจมูกปุ๊บจะได้กลิ่นกาแฟกาแฟ
นิดนึงนิดนึง
อ้าวอันนี้ผ่าน
ครับผม
กะเพราเจียวไอ้กะเพรา
นัตโตะ
กะเพรานัตโตะผสมหมูสับผ่านนะครับผมมาโอเคไปดูกันว่าวิธีการทำข้าวคลุกถั่วนัตโตะจะเป็นยังไงดูกันเลยมาเราจะทำไงเอาคลุกอะคลุกข้าวทำไงดีคลุกอะ
เอาห่อเดียวหรือสองห่อ
สองสิเมนูละสองเมนูละสอง
เอาไงใส่ใส่นี่ไหมใส่นี่แล้วคลุกเอาไหม
แล้วคนจะเห็นไหมล่ะ
ก็ทำอย่างงี้
ระหว่างที่อันนี้เราซอยสาหร่ายรอ
เฮ้ยมีสาหร่ายด้วยเหรอ
ใช่ต้อง
ซอยเหรอ
เฮ้ยมันมีมีมีสาหร่ายด้วยเหรอบอล
หายยัง
อ่ะสาหร่ายหาย
อ้าวเหี้ย จับผู้ไม่เปลี่ยนสาหร่ายแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งซิทคอมตัดเลยไอ้เหี้ย
ทำอะไรเดี๋ยวเอามาขอบไปให้
คุณพับดิ
คุณคุณคุณพับดิไอ้เหี้ยเหมือนเหมือนเด็กเด็กที่ใช้อ่ะ เอาสักครึ่งหนึ่งก่อน
ลงไปคุกเลยเหรอไม่ขอขอ
เฮ้ย
ทำให้ดิ
จะตัด
ขอขอ
อ่า
มันจะจับ
จับไว้ดิ
โอ้ยอยากทำแต่ไม่อยากจับ
เอ้ยอยากมันตัดเก่งว่ะเฮ้ย
ต้องเฉือนเอา
โอ้ยเดี๋ยวมึงกินหมดอีกแล้ว
โอ้ย
ไอ้
เหี้ย
ตบตบไม่
ตัวแดกวัตถุดิบไอ้เหี้ย
อ่ะไงต่อหั่นสไลด์ไปเส้น
ใส่อันนี้เข้าไปคลุกกับข้าวเลยครับ
ๆอุ้ยเอานัตโตะใส่ข้าวเลย
ใช่
อ๋อที่ผ่านแล้วไม่ผ่าน
ใส่เลยนะ
มันจะทำกินได้ไหม
ไม่ผ่านเลย
ไม่ผ่านไม่ผ่าน
มันก็เหมือนเดิมอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยกินได้
รู้อนาคตอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมีสาหร่ายเพิ่มแล้วก็อะไรอีกใส่อีก
วาซาบิ
หอมซอยไม่มีหอมซอยไหม
โอ้ยวาซาบิได้ช่วยวาซาบิกับอะไรอันนี้ด้วยไหม
ใส่ไหมไหม
แล้วก็หอมซอยครับ
แล้วก็หอมหอมซอย
โชยุไหมโชยุสักหน่อยนึง
เดี๋ยวโชยุไม่มีพี่
เฮียเน้นๆเลยอ่ะ
กูรู้เลยว่ามันรสชาติเป็นยังไงอ่ะ
เน้นๆเลยอ่ะ
อะไร
แล้วคนไหม
คนนะพี่แล้วก็วาซาบิตามใจชอบพี่
เออวาซาบิอะไรชอบ
เยอะ
เยอะเลยให้กูอ่ะ
เขากินอย่างนี้จริงเหรอวะอู๊ด
อันเนี้ยกูไม่เคย
เออกูไม่เคยเหมือนกัน
เฮ้ยกูเยอะไป
โอเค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 
ข้าวมันเยอะอยู่
เยอะ
มันเยอะ
อะไรข้าวหมาอ่ะไอ้นี่คือข้าวคลุก
นัด
นัตโต
เดี๋ยวไปชิมกันว่าจะกลายเป็นจะอร่อยหรือกินได้หรือเปล่าว่ามีวาซาบิช่วยถ้าเกิดมันไม่ได้จริงเดี๋ยวลองลองเติมเชิญอยู่ดู
เออเออ
แกไปดูไปกินกัน โอเคพี่มิงก่อนเลยอ่ะ
กูว่ากินได้กูว่ากินได้มาโดยตลอด
สามเมนูแล้วที่บอกกินได้อะ
กูกินได้มาโดยตลอด
สักพักก็นั่นอยากชมนาเดินไปชมนาอีกอะ
เฮ้ย
วาซาบิทำให้ทุกอย่างจืดเว้ยไม่ค่อยเหม็นแล้ว
เฮ้ยเฉียบ
วาซาบิช่วยได้ว่ะละบอล
เออเนี่ยเหมือนคนอีสาน
วาซาบิเผื่อวาซาบิน้อยไปด้วยเนี่ย
ฟิวแหนม
อืมเพราะวาซาบิเว้ยกินถั่วหายเลย
เอามาเดี๋ยวลองกินนะครับผม
อ่ะ
กินกันเป็นกินเป็นเมี่ยงเราแป้ง
ได้
วาซาบิช่วยโอเคโอเค
เออโอเคกลิ่นหายหมดกลิ่นความเหม็นความอะไรหายหมด
เออกินได้
แต่จะจืดไปเลยแล้วก็จะมีกลิ่นวาซาบิล้วนเหมือนเอาข้าวไปจิ้มวาซาบิเล่นกินเล่น
อ่านี่เมนูที่สี่เป็น
ซูชิ
เป็นโร
โร
โร
โรนัตโตะ
โอเคจิ้มมาอยู่ดีเหมือนเป็นซูชิเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดิ
เฮ้ยกูว่าอร่อย
เออโชยุช่วยได้
จบทุกอย่าง
ไอ้เหี้ยเอาแล้ววะ
เอาเอาใส่คนเลยไหมใส่คนเลยไหม
เออใส่คนเลย
หรือว่าจะเมี่ยงแล้วจิ้ม
จิ้มเอาดีกว่าลาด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 
คนเลย
เออลองดู
เออคนเลย
ที่ไหนก็ไม่รู้ไม่เคยไม่เคยลงรอยกันสักทีพวกเรา
คิดต่างกันที่ไหน
พวกมึงเป็นเพื่อนกันจริงไหมเนี่ย
ป้องป้อง
อยู่กันมาได้ไงพวกเรา
อุ้ยป้องหานั้นก็หืนอยู่นะ
ป๊าบ
หืนอยู่นะอะไรนะยังไง
อร่อยไหม
จบเลย
กบหมดได้กบหมด
มา
จิ้มนี่ให้จบเลย
อันนี้คือเราเราใส่โชยุไปแล้วนะครับจะมาลองดูว่าจะรสชาติจะดีขึ้นหรือเปล่า
ดีขึ้นเยอะ
เยอะเลยฮะ
ดีขึ้นเยอะ
กินได้เลย
กินได้กินได้นี่กินได้
กินได้กินได้
เฮ้ยสองเมนูเว้ย
กินได้
ก็คือทั้งหมดทั้งสามเมนูนี้ที่กินได้ก็มีกะเพรากะเพราอร่อยเลย
เอออร่อย
แล้วก็ข้าวคลุกเฉยๆก็เปล่าใส่สาหร่ายใส่วาซาบิกินได้เหมือนกันแต่จะพูดจะพูดถึงเรื่องรสสัมผัสหน่อยไอ้ตรงน้ำในถั่วมันนะมันจะเหนียวๆใช่ไหมพอผสมกับข้าวปุ๊บมันจะแบบลื่นๆมันจะแบบว่าเหมือนเม็ดข้าวเล่นสเก็ตกันอยู่ข้างในนะ <laughs> อ่าโอเคถือว่าผ่านไหมอันนี้
ผ่าน
ผ่านเลยนะครับต้องต้องจ่ายตังค์ไหมผ่านมามาทำเฉย
ไม่มันเขามีแบบ เอ็มโฟ แล้ว
โฟลจริง
เอ็มโฟ
แสดงว่าโฟลจริง
ๆอ่าโอเคเดี๋ยวก็ท้ายคลิปนี้ก่อนที่จะจบคลิปไปเดี๋ยวก็รอดูน้องๆกินกันว่าไหนจะอร่อยหรือไม่อร่อยบ้าง
เราเหลือไว้ให้น้องทั้งสามเมนูเลย
เดี๋ยวจัดโต๊ะให้น้องๆกินดีๆเลยไหม
โ
โอเค
โอเคผมครับชอบคลิปอย่างนี้ไลค์แชร์ให้โอน่าด้วยเสื้อสวยโอน่าช็อปไปหลายๆลายด้วยแนวผมก็มีสติ๊กเกอร์ลายก็มีนะครับแล้วก็จักรวาลโอฮาน่ามีให้ชมกันเต็มที่เลย โอเคแล้ววันนี้มีพูดบางทีเฮียมึงไม่เห็นพูดอย่างนี้เลยนะ
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดสุดยอดเออทำดีเนี่ย
ไม่มีเขาจบรายการไม่ได้
เจ็บคอมาแล้วไอ้เหี้ยมึงอะ มาน้องไปดูน้องกินกันสวัสดีครับผม
อ่ะเอาละเดี๋ยวจะให้น้องๆมาชิมกันถั่วนัตโตะแบบธรรมดาก่อนยังไม่ยังไม่ต้องปรุงอะไร
ไม่ได้ปรุง
ใช่
ยัง อุ้ย โอ้ย ไม่ไหวจริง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 ไปนู้นแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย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  ไอ้มึงเหมือนมึงยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
เอาเล่นไปแล้ว
อันอันนี้กินกินเปล่าไม่ได้เลย
ไม่ได้
ลองอันนี้ มาอ่าเราจะกินแล้วนะครับ
ครับ
หมับเขาให้
เฮ้ย โอ้ยกู ไม่เอาเลยเหรอไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้จริง
จริงเขาลองเขาเผาเขาได้พอได้
หนึ่งสองสาม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเหมือนรับได้
อยากเอาแต่ถั่วออกมาหนูกินแต่ขนม
ไม่ได้เอาไปกินก็ไม่ได้
ไม่ได้อะถั่วมันกินไม่ได้
ก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้พี่พี่กินไม่ได้
ใช่ใช่
โทษด้วยนะครับพี่ครับพี่โทษด้วยนะครับ
อ่ะกะเพราได้เชื่อพี่ทุกคนกินคำใหญ่
กะเพราได้จริงได้จริงกะเพรา
ได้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 
เอาเลยตักเลยตักเลยกินได้มันกินได้
กินได้จริงนะ
ได้แหม
สบายนะสบาย
เออยิ้มมุมปากเลยนะ
อันนี้อร่อยพี่
อ่าเห็นไหมกะเพราอร่อย
อร่อย
เฮ้ยเฮ้ยเอาแก้วเอาแก้ว เอฟ ซี เขานี่หว่า
เอฟ ซี เอฟ ซี
รสชาติเป็นรสชาติกะเพราเลยแต่มีความเปรี้ยวถั่วมาตอนปลายๆแล้วก็กลิ่นคล้ายๆกาแฟหน่อยๆ
ใ
ช่
กาแฟกาแฟที่คอเออไฟอยู่ที่คอ
ต่อไปข้าวหมาไปข้าวหมา
นี่มีสาหร่ายด้วย
นี่อันนี้อันนี้อันนี้
แก้มอะไรแก้ม
เป็นเมี่ยงๆไป
นี่นะฮะ
เป็นไง
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยกลิ่นวาซาบิมันกบกบกลิ่นถั่วแล้วก็กบรสชาติอะไรไปหมดเลย
บ้านแหละ
สามอย่างนี้ให้อะไรอะไรสุด
ให้ข้าวอร่อยสุด
อ่า
ไม่อร่อยเหรอ
กะเพราก็อร่อยแต่ว่าไม่รู้ว่ามันวางทิ้งไว้แล้วถั่วมันเปรี้ยวหรือเปล่า
เฮ้ยบูดแล้วบูดอีกเลยเหรอ
อ่ะปิดไปคลิปไปคลิป
อ่ะก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องโอฮาน่าด้วยนะครับ
อ่า
อ่ามีเสื้อสวยๆสติ๊กเกอร์ลายอยู่ในโอฮาน่าช็อปลองไปเลือกซื้อดูได้แล้วก็ฝากจักรวาลโอฮาน่าอีกรอบหนึ่งนี่ก็สำหรับวันนี้พวกเราเด็กๆฝึกงานโอฮาน่าพนักงานโอฮาน่าขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้เขาเรียกว่าทำโคลนนิ่งขึ้นมา อีกหน่อยจะไม่มีเราแล้วเดี๋ยวพวกมันนี่แหละ
พวกมันนี่แหละ
ใช่ทั้งหมดเลย
เหมือนจัดเลยอะเหมือนเป๊ะเลยอะ
เฮ้ยขอดูตัวหน่อยดิตัวหน่อยดิ
พี่นิวพี่นิวพี่นิว
เดี๋ยวเดี๋ยวดึงดึง
พี่ป้องพี่ป้องพี่
ป้องพี่ป้อง
แล้วก็ปู
เออ
สวัสดีครับผ
เอ
ม
อไปแล้วไปลาไปขายเต้าทึงดีกว่ามึงอะ มีคน
เหนื่อยเหนื่อยโอเคยังไงก็ขอบคุณที่ดูจนจบแล้วกันนะครับผมใครที่ดูถึงท้ายคลิปนี้ก็ต้องรักพวกเราจริงๆนะครับผมขอบคุณมากครับ
โอเค
O H A N A
โอดาว